ผมใกล้ผ่านและบาคุกันอย่างน้อยผมก็จะได้แบตอย่างน้อยก็1อันอะ มาหาแล้วจ้ะ เย้ได้2แบตคือ Spark กับบาคุกันอีเวนต์ แล้วทำยังไงต่อทีนี้ ทำงานไปที่เลส อ้าวได้แค่เดียว Get new challenge เปิด2กล่อง ให้ง่ายครับ ให้ง่ายมาก โอ้อย่างน้อยผมก็ได้เป็นที่3นะ ผมได้มาแล้วกับอีเวนต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูซิมันมีไหม แอนิเมชันแก๊ปนี่เอ้ยใส่ไปโอ้ยโคตรหล่อแท้หล่อแท้หล่อแท้มากหล่อแท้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  หล่อเฟี้ยวหล่อเฟี้ยวหล่อเท่มาก เนี่ยมันคือไททันบาคุกัน ไททันคิงบาคุกัน ลองเล่นอีกรอบหนึ่ง อุตส่าห์ผ่านแล้ว โอ้โหสวยสวยสวย เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแหละ เพราะว่า ผมจะทำ challenge อยู่แล้วไง ก็คือให้ผ่านบา map บาคุกันแล้วก็ต้องได้ Spark ด้วยในวันนี้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดแล้วมันก็จะทำการทำให้อันนี้จะลงคลิปอันนี้วันเดียวกับที่ผมเคย เล่นบาร์เล่น map นี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงวันหน้าวันพรุ่งนี้โอเคผมจะรอให้แมตช์นี้จบนะครับผมจะเล่นอีก5นาทีเนาะ มาดิผมจะเล่นจนกว่าแมตช์นี้จะจบแล้วผมก็จะออกผมก็จะทักทายทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเผื่อผมชนะไง ติดแบบนี้งอมแงมแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ติดงอมแงมขนาดนั้นเพราะว่า แค่มาเล่นเฉยๆถ้าเกิด ไม่เล่นก็ไม่มีอีเวนต์ผมก็ไม่เล่นหรอกนะ เกมเนี้ย โอ้แต่ ที่จริงผมก็จะเล่นเพราะว่าบาคุกันเหมือนกันแหละแต่ว่า ไม่อะผมไม่เล่นแล้ว ผมก็ คือผมฟุกมากเลยนะที่ผ่านบาคุกันนี้ได้อะโอ้โห โคตรฟุกแต่ว่าไอมันจะมีภาคคุมเฉพาะแค่เกมนี้เกมเดียวผมว่า ส่วนจะไปเล่นเกมอื่นก็ไม่น่าจะมีอันนี้เหมือนกันนะผมว่าคือ มันคือแบบว่าสวยมากๆเพราะว่า บอกได้ถึงว่าเราเคยผ่านแมปบาคุกันมาแล้วนะแต่ ผ่านด้วย เกียร์ที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นผมใช้ตั้งแต่ part แรกอยู่แล้วแหละ โอ้ยแป๊บคัน โอ้ย มันมีอีเวนต์เยอะมากเลยนะเกมเนี้ยแต่ว่าอีเวนต์ที่ผม รู้มาแค่อีเวนต์เดียวก็คืออีเวนต์บาคุกันอะ ส่วนอีเวนต์อื่นคือผมไม่รู้ไม่เคยผ่านก็เพราะว่าไม่เคยผ่านก็เลยไม่รู้นะ แต่ว่าผมรู้แค่อีเวนต์เดียวคืออีเวนต์บาคุกัน <laughs> ตายเลยเห็นไหมคือบาคุกันโคตรสุดยอดอ่ะ สุดยอดมากเลยบาคุกัน บาคุกันแสดงฝีมือหน่อย ฝีมือการที่เป็น King Master ไม่ใช่แล้วคนละอันกัน เอ้ยบาคุกันใช้พลังบาคุกันของแกไปเลย <laughs> ไม่น่าจะผ่านจากตรงนั้นไปได้นะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดดูไม่ได้เสียงขอโทษด้วยนะครับผม โอ้นอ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 โอ้นอ บาคุกันบาคุกันบาคุกัน บาคุกันบาคุกันบาคุกัน บาคุกัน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  ที่ผมจะเล่น แมปบาคุกันให้ผ่านน่ะเพราะว่าผมก็อยากจะได้แบชเหมือนกันนะเนี่ยผมก็เลยลอง หาดูก็ดีนะได้ผ้าคลุมมาตอนแรกผมก็เห็นอย่างนี้แหละตอนแรกคิดว่าเป็นกระเป๋าเลยนะ ซึ่งผมก็ลองมาทำดูสรุป ทำไม่ผ่าน นะครับก็ต้องรอไปนะ ส่วนแมปบาคุกันนี่ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ แต่ผมก็แนะนำสำหรับคนเทพๆเล่นได้เล่นผ่านด้วยโดยที่ไม่ใช้เกียร์เลยก็ได้นะถ้าเกิดจะเล่นแมปบาคุกันเนี่ยผมแนะนำซื้อเกียร์2อันมาเลยเนี่ยเกียร์ราคา110เนี่ย มาเลยนะครับ <coughs> มันจะดีมาก สำหรับแมปบาคุกันเนี่ยคือมันจะผ่านได้แน่นอน 100% บางทีคุณอาจจะกระโดดไม่เก่งก็อาจจะผ่านได้แต่บางทีผมก็ เล่นใช้ตังค์110 บาทไปเยอะเหมือนกันนะมันก็เลยไม่ค่อยผ่านนะ <laughs> ผมว่าจะไม่ค่อยผ่านเยอะนะ <coughs> มา บาคุกันพร้อมแล้ว เมื่อกี้มันเอาหัวไปกระแทกทำไมวะเนี่ย คือนี่15 16 โมงแล้วเนี่ยยังเล่นไม่จบเลย ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผมมาเล่นแบบนี้ผมนี่จะต้องเสียดายแน่ เดี๋ยว map เดี๋ยวอีเวนท์ที่ทุกคนได้ดูกัน ก็อีเวนท์ที่ทุกคนได้ดูไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ไอที่ผมเปิดไว้ให้ทุกคนได้ดู1ชั่วโมงก็จะจบเร็วๆนี้นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปอะหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ ผมก็จะจบอีอันนั้นก็จะเป็น ให้สำหรับวันพรุ่งนี้นะ ไอคลิปที่ผมทำเป็น limited อันนั้นอะที่ผมปล่อยนั้นอะ ผมจะทำเป็น challenge อันนี้ แล้วก็จะลงวันพรุ่งนี้พร้อมกับ อันนี้เลยนะ เดี๋ยว challenge แบบนี้ก็คือแค่ผ่านเฉยๆก็พอนะครับด่านนี้เพราะว่ามันไม่มีของฟรีนะ ด่านนี้ไม่มีของฟรีแจกในเกมยกเว้นไอ้ Spark อันนั้นแหละฮะอันนั้นอันเดียวยกเว้นอันนั้นอันเดียวนะ โอ้โหเสียงประทัดนี่โคตร ไม่ดีเลย <laughs> ถ้าเกิดทุกคนได้ยินก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เสียงประทัดมัน อร่อย ไม่ผ่านตลอดเลย บาคุกันอย่างน้อยก็ได้ผ้าคลุมบาคุกันมานะ อย่างน้อยก็ดี ดีจะตายออกดีจะตายออกจะตายออกจะตายออก ดีจะตายออกจะตายออก ที่แมปบาคุกันผมก็เล่นนานอยู่นะ กว่าจะจบอะ มันไม่ได้เล่นนานอะไรมากอะแต่ว่ามันก็นานอยู่นะ ไม่ โอ้ตายเลย สำหรับวันนี้นะครับ map ป้าคุก map ขอโทษไม่ใช่ map บาคุกันดิ map อะไรนะวะเนี่ยจำไม่ได้ map สำหรับ map ที่ไม่ชื่อว่า อะไรนะจำไม่ได้มันก็ไม่รู้แหละสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ